ครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับวันนี้ครับคุณลูกค้าผมพามาชมนี่เลยครับเป็นของใหญ่มากๆเลยนะครับเป็นตู้โชว์นะครับ2ตอน2ชั้นนะครับ ยาว2เมตร50เซนสูง2เมตร60เซนติเมตรนะครับต้องบอกก่อนว่าหลังนี้เป็นงานสั่งเฉพาะของทางลูกค้าผมนะครับในเรื่องของขนาดนะครับแล้วก็รูปแบบดีไซน์นิดหน่อยนะครับก็คือเบื้องต้นลูกค้าเนี่ยดูทรงตู้จากทางร้านนะครับแต่ขนาดไม่ได้แบบนี้นะครับแล้วก็ชอบแบบนะครับก็เลยขออนุญาตให้ทำเป็นขนาดตามสั่งของลูกค้าเลยนะครับโดยที่สูงเนี่ย รวมนะครับคุณลูกค้า2ชั้น2ตอนรวมเนี่ยอยู่ที่2เมตร60เซนติเมตรครับคือด้านบนเนี่ยเมตร30ด้านล่างโดยประมาณนะครับเมตร30ความยาว2เมตร50เซนนะครับความลึกอยู่ที่60เซนติเมตรทำเป็นสีเสี้ยนขาวนะครับไม้สักแท้ทั้งหลังเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่มากนะครับตัวนี้เราก็กว่าจะทำสีเสร็จใช้เวลานานพอสมควรนะครับวันนี้เสร็จเรียบร้อยครับผมเลยขออนุญาตพามารีวิวพามาชมกันนิดนึงนะครับเป็นตู้โชว์2เมตร50 6บานเปิดนะครับกระจกยาวทั้งหมดเลยนะครับเหมาะแก่การโชว์ของมากๆนะครับแล้วก็เป็นสีเสี้ยนขาวด้วยค่าตัวหลังนี้นะครับคุณลูกค้าครับโดยประมาณนะอยู่ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับท่านใดที่ชอบก็ลอง inbox สอบถามหรือว่าแจ้งขนาดมาได้นะครับเพราะตัวนี้ของลูกค้าผมเป็นงานสั่งนะครับโดยประมาณนะครับงานสั่งของทางลูกค้านะครับ ถ้าชอบอยากได้แบบนี้เลยทักมาได้ครับโดยประมาณนะครับ 50,000 กว่าบาทนะครับยังไงเดี๋ยวผมดูราคาแล้วก็ระยะทางในการจะส่งให้ทีหนึ่งมาเดี๋ยวผมขออนุญาตพารีวิววันนิดนึงนะครับตรงนี้ลูกค้าขอมานะครับเป็นปุ่มจับ มะยมนะครับเป็นปุ่มกระเบื้องนะครับแล้วกุญแจโบราณนะครับเปิดมาด้านในโอ้โหจะใช้งานนิดนึงนะครับคุณลูกค้าอาจจะต้องเขาเรียกว่าต่อเก้าอี้นะครับขึ้นไปเก็บของนะครับคุณลูกค้าครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยสูงประมาณ เมตร80นะครับคุณลูกค้าดูด้านบนสิครับเนี่ยผมยังโอ้โหเนี่ยครับผมสูงเมตร80นะมือนี้ผมสุดมือแล้วนะครับเนี่ย ยังอยู่สุดเลยครับต้องต่อเก้าอี้ขึ้นไปวางของกันนิดนึงนะครับต้องบอกว่าใหญ่มากนะครับแล้วก็สูงมากด้วยนะครับแต่ลูกค้าผมไปวางก็เต็มพื้นที่นะครับสวยงาม ก็เป็นบานเปิดนะครับ6บานลงมาตรงกลางก็จะเป็น2ชั้นเทิร์นกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวด้านล่างดีกว่านะครับเพราะว่าจะเห็นภาพได้ชัดเจนหน่อยนะครับด้านในก็เป็นตะขอเกี่ยวนะครับแล้วก็บานนะครับของลูกค้าผมก็สั่งเช่นกันนะครับข้างล่างเนี่ยสูงเมตร30เนาะแต่ลูกค้าผมให้ใส่แค่ชั้นเดียวพอนะครับช่องล่างเนี่ยใหญ่มาก70กว่าเซนครับเพื่อว่าใส่ของโชว์ใหญ่ๆนะครับไม้สักแท้ทั้งหมดนะครับเนี่ยครับแล้วที่สำคัญเราทำงานสีดูครับให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับทั้งภายในและภายนอกเลยนะครับอันนี้คือเสี้ยนขาวทั้งหลังเลยนะครับขออนุญาตนะครับเนี่ยครับ สวยครับต้องบอกว่าสวยมากนะครับแล้วเป็นหลังที่ใหญ่มากๆเลยตั้งแต่ที่เราทำมานะครับสีเสี้ยนขาวหลังแรกเลยนะครับแล้วก็ดีไซน์ตรงนี้ครับสวยโดดเด่นก็อยู่ตรงนี้แหละครับเป็นทรงแบบหักเหลี่ยมมุมนิดๆนะครับแล้วก็ชักล่องไปในไม้นะครับเพิ่มลวดลายเพิ่มดีไซน์ความโดดเด่นเข้าไปนะครับเนี่ยครับ สีเสี้ยนขาวแล้วที่สำคัญคุณลูกค้าเดี๋ยวผมพาวนดูด้านหลังนี่ครับไม้แท้ๆทั้งหมดแล้วคุณลูกค้าลองสังเกตดูดีๆนะครับไม้ที่เราใช้เนี่ยเราใช้ไม้ยาวตลอดเลยนะครับทั้ง2ตอนเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอยให้นิดนึงนะครับเนี่ยครับ ไม้ยาวตลอดนะครับไม่มีไม้เอามาเขาเรียกว่าลายไม่ต่อนะคุณลูกค้าสังเกตดูได้ลายไม้จะต่อกันเสมอนะครับคือยาว2เมตร60เนี่ยเราใช้ไม้ยาวทั้งหมดนะครับเราก็ตัดครึ่งทำเป็นตู้แบ่งเป็น2ชั้นนะครับเนี่ยครับลายสังเกตได้ว่าจะต่อกันตลอดเลยนะครับเราใส่ใจให้หมดนะคุณลูกค้านี่คือด้านหลังนะครับสีเสี้ยนเราก็ทำให้ด้วยนะเนี่ยครับแข็งแรงแล้วก็ไม้แท้ๆทั้งหลังครับ 50,000 กว่าบาทคุณลูกค้าผมมองว่าคุ้มมากนะใหญ่มากครับ2เมตร50อะครับสูง2เมตร7 2เมตร60เซนครับเนี่ยครับ เนี่ยคุณลูกค้าลองดูเงาในกระจกได้นะผมสูงเมตร80นะตอนนี้ผมยังว่าโอ้โหใส่สูงแล้วใหญ่มาก นะครับนี่เลยก็วันนี้ประมาณนี้ครับตู้โชว์2ชั้นงานสั่งทำเฉพาะของลูกค้าผมนะครับสีเสี้ยนขาวสวยมากครับ ก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าครับวันนี้ฝากด้วยเลยปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะติดตามไว้เลยเดี๋ยวผมพามารีวิวแบบนี้เป็นประจำครับอันนี้ฝากนิดนึงเป็นบรรยากาศหน้าร้านเรานะครับยามสายๆแดดร้อนๆนิดๆครับแต่ก็ไม่มีผลครับผมก็พามาชมพามารีวิวอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ครับฝากด้วยคุณลูกค้าครับเช่นเคยครับก่อนจากกันไปนะครับขอให้ท่านมีความสุขครับผมร่างกายแข็งแรงที่สำคัญเลยนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคุณลูกค้าวันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ